สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะ ตัวนี้ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะครับ ใช้งานได้ สอง ระบบนะ ทั้งน้ำมันแล้วก็ ก๊าซ เอ็น จี วี ซี เอ็น จี นะครับ ใช้ได้ สอง ระบบเลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับคันนี้ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ภายในหุ้มเบาะหนังสีดำมาให้ด้วยนะครับ พิเศษพิเศษกันไปเลยนะครับ รถมือเดียวนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ทุกหมื่นกิโลเมตรเลยนะครับ คันนี้นะไมล์ประมาณแสนสองเท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้อยนะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ วิ่งแสนสองเท่านั้นเอง รถปี สิบแปด นะครับ รถพร้อมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ รถหน่วยงานปลดระวางเนี่ยข้อดีของเขานะครับ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่ศูนย์บริการตลอดนะครับที่ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับ เข้าศูนย์ตลอดเลย ประวัติดีประวัติศูนย์นะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ค่างวดของรถคันนี้นะ อยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจอยู่ต่างจังหวัดเห็นแล้วอยากได้นะครับ อยากจัดไฟแนนซ์นะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ คิดเงินตามระยะทางนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขายแม่ค้า ค้าขายออนไลน์นะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกษตรกรนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกลับไม้ก็ไม่ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะครับ ไม่มีตัดต่อตัวถังที่สำคัญเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ การันตี ได้เลยนะครับ โดยเพชรยนต์นะครับพาไปชมนะครับ ตัวรถคันนี้มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงด้านหน้านะ เหลี่ยมสันนะครับ ฝากระโปรงสวยกริบเลยนะครับ นี่ผิวพรรณนะไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยแม้แต่น้อยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับ นี่ไฟสวยๆใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองนะครับ มี แอล อี ดี นะครับ daytime อยู่ด้านในด้วยนะครับ เม็ดใหญ่ๆเรียง สี่ เม็ดแบบนี้เลย กระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นนะ ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่วแหวน เจ็ดห้าแปดสอง กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดชอบเลขนี้ผมยินดีด้วยเลยนะครับ ป้ายกรุงเทพสวยๆ กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กันชนหน้าก็ไร้ริ้วรอยนะครับ งานสีเนี่ยเก็บให้หมดแล้วนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียว นี่ขนาดรถเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชม ยังสวยขนาดนี้นะครับ นี่เก็บงานอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคันนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูนะครับ นี่ร่องไฟนะ สวยๆนะครับ ระหว่างกันชนกับแก้มนะครับ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงนี่ร่องไฟต่างๆ สวยกริบเลย เครื่อง Duo วี วี ที ไอ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะครับ เครื่อง Duo หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงนะ สลับใช้กับ ซี เอ็น จี ตัวนี้ ซี เอ็น จี เดิมโรงงานเลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ แม็กห้ารูนะ ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสตัวนี้รัดด้วยยาง Thunder นะครับ ซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปีเดียวนะ ดอกยางหนาๆเลย ร่องยางลึกๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านในนะ ซุ้มล้อซีลเดิมๆนะครับ นี่พาดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมนะ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะ เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูทพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ นี่ในส่วนของด้านล่างนะที่เห็นเป็นสีดำๆเงาๆตรงนี้นะครับ เจ้าของเดิมพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับ ฟิล์มมีให้รอบคันเลย ฟิล์มประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผิวพรรณด้านข้างนะ สวยมากนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใด กระจกนะครับ เป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ผมเดินเช็คให้หมดแล้วนะครับ กระจกเนี่ยเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ นี่ป้าย ซี เอ็น จี นะมีให้นะครับ ภาษีปี หกเจ็ด เลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ หากท่านใดไม่สะดวกใช้เงินออกรถในตอนนี้นะ มีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ มาดูด้านบนนะครับ ในส่วนของหลังคานะนี่ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ เนียนๆนะครับ หลังคานะ ไม่ได้โดนแดดเลียจนสีด้านแต่อย่างใดนะครับ นี่ หลังคาสวยๆเช่นเดียวกัน มาดูโครงสร้างภายในกันบ้างนะครับ โครงสร้างภายในตัวรถนะ ต้องบอกก่อนนะครับ รถทางเพชรยนต์เราคัดเกรด เอ มาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ รถสวย รถเดิมแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลย ประวัติเนี่ยเขาอยู่ศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีการแกะการไขเลยนะครับ โครงสร้างต้องบอกว่ากิฟกิฟนะครับ การันตีเกรด เอ อยู่แล้วนะครับ นี่หัวน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายนะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ซอกประตูมาร์กสีต่างๆนะก็ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับ ชัดๆแบบนี้ เสาบี้นะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะครับ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะครับ ตรงแน่นอนนะครับ หัวน็อตเสาบีไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวบนตัวล่างนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับเขาจะเกิดขึ้นโดย robot โรงงานนะครับ จะเชื่อมให้ประกบกันนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้หากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่นะครับสันนิษฐานได้เลยนะ ว่ารถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ แต่รถทางเพชรยนต์เราทุกคันนะมีเม็ดอาร์คทุกคันแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ นี่ไม่ว่าจะด้านบนด้านข้างนะครับ หากดูรถ พลิกคว่ำมาหรือเปล่าดูจากเม็ดอาร์คตรงนี้ได้ นะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุด้านข้างมาไหมเนี่ยดูจากเม็ดอาร์คตรงนี้ได้เลยนะครับ หากไม่มีเนี่ยโดนมาแน่นอนนะครับ เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ แต่รถทางเพชรยนต์เราเนี่ยสวยทุกคันนะครับ พาไปดู มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับนี่สีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆเลยนะวัสดุส่วนนี้ภายในนะจะเป็นหนังด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับ ที่เหลือจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะเบาะเจ้าของหุ้มมาให้ใหม่นะครับ เป็นเบาะสีดำดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ วิ่งใช้งานเนี่ยเหมาะมากนะครับ ผ่อนอยู่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยใช้งานได้สองระบบนะครับ ถังหนึ่งนะ ซี เอ็น จี ก็เติมได้ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ วิ่งได้ก็เกือบสองร้อยโลเหมือนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโลเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันไปได้เยอะนะครับ ใช้งานได้สองระบบ ระบบเบรกคู่หลังนะ ได้เป็นดิส เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังก็เป็นดิสนะครับ นี่เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูตกันสนิมมาที่เห็นสีดำๆนี้นะครับ นี่ สะอาดสะอ้านมากนะครับ ภายในต่างๆนะ น่าใช้นะครับ Altis ขึ้นชื่ออยู่แล้วอึดถึกทนนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ไมล์แค่แสนสองเท่านั้นเองรถมือเดียวเลย มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ โคมไฟนะ คิ้วฝาท้ายโครเมียมนะครับนี่ สติกเกอร์เดิมๆจากศูนย์ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับ ไฟด้านหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนนะครับ โลโก้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ต่างๆ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ ไฟทับทิมมีให้สองดวงนะอยู่ที่กันชนท้ายนะครับ ฝาท้ายของเขา สามารถเปิดได้จากตัวรีโมทตรงนี้เลยนะครับ รีโมทจะเป็นกุญแจไข แบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะครับ มาดูนี่ครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะ สะอาดสะอ้านสวยๆคมชัดนะครับ เม็ดอาร์คของเขานี่ สวยทุกจุดจริงๆนะครับสำหรับคันนี้หัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะครับ ฝาท้ายนะ ตัวพรมต่างๆนะสะอาดไม่มีขาดนะครับ นี่หัวน็อตทั้งสองฝั่งไม่มีแกะไม่มีไขเลยโครงสร้างเดิมๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเม็ดอาร์ครางน้ำชัดๆนะนี่ตะเข็บพวกนี้นะครับ เนียนๆสวยมากหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนเอาเป็นว่าได้คันนี้ไปนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมนะครับไทโกอิโตะมาดูโครงสร้างมาดูคานกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะ เม็ดอาร์คมีให้เห็นเลยคมชัดแบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้าน ถังเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถังเนี่ยใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับนี่ ถึงปี สามเจ็ดเลยนะครับ ปีนี้ปียี่สิบสามนะอีกโหหลายปีเลยนะครับ เกือบยี่สิบปีนะครับ ถังตัวเนี้ยถังเดิมโรงงานเลยนะครับนี่โครงสร้าง mark สีแต้มสีต่างๆนะนี่ เดิมโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ mark สีของตัวถังก็ยังอยู่นะครับ มั่นใจได้เลยนะ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ มาจากศูนย์เลยนะครับ ถังตัวนี้ มาดูโครงสร้างด้านล่างกันบ้างนะครับ ซีลเดิมๆนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะด้านข้างหรือด้านหลังนะ ซีลทางมะพร้าวสีไข่มีครบเลยนะครับนี่ ด้านหลังเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้ครบถ้วนเลย หากท่านใดนะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเองนะ อยากดูคันนี้นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย ยินดีให้บริการเลยนะครับ กันชนหลังนะ ดูร่องไฟได้เลยนะครับ ความเดิมความสนิทของเขานะ ร่องไฟแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ โครงสร้างเดิมๆบางๆนะครับเคาะให้ฟังกันเลย เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ฝั่งคนขับนะ คมกริบเช่นเดียวกันนะครับ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับ มาดูภายในกัน โอเค นี่ สีเดิมๆนะครับ สีด้านข้างก็ยังเดิมๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคุณผู้ชม ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากนะครับ วัสดุส่วนนี้จะเป็นหนังนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ กระจกนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มได้เป็นของลามิน่าด้วยนะครับ ในส่วนของงานฟิล์มนะ อ่า อาจจะไม่โฟกัสนะครับ ฟิล์มลามิน่ารอบคันเลยคันนี้นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคุณผู้ชมนี่ สวยมากนะครับ เสา เอ mark สีแต้มสีนะนี่ ดูให้เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ หากผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ แจ้งผมได้เลยนะว่าอยากดูจุดนั้นจุดนี้ นี่ครับ เม็ดอาร์คนะ เสา บี นะครับ ฝั่งคนขับนะ อยู่ครบเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านบนนะว่ารถหงายท้องมาไหม มีอุบัติเหตุด้านบนไหมเนี่ย ดูได้เลยนะครับ จากเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ เม็ดอาร์คคมชัดเลยนะครับ ครบทุกเม็ดทุกจุดเลย นี่ เม็ดสวยๆนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรเนี่ย add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ให้ผมได้ดูแลนะครับ หากดูคลิปผมแล้วโทรหาส่วนกลาง อันนั้นเขาจะ random sale นะครับ อาจจะไม่ได้เจอผมนะครับ โทรหาผมเลย เดี๋ยวผมดูแลเองนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในเขาจะเป็น two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นยูริเทน ไม่มีลอกไม่มีร่อน แอร์แบ็กเนี่ยมีให้ด้วยกัน เจ็ดใบเลยนะครับสำหรับ Altis นะ พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเนี่ย หากเราอยากเปลี่ยนโหมดนะครับ นี่กดตรงนี้ได้เลย ซี เอ็น จี โหมดสลับใช้น้ำมันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ ไปดูเลขไมล์กันสักนิดนึง ไมล์แสนสองนะครับ ไม่เยอะนะ ไมล์แสนสอง ขออนุญาตปิดเพลงนะครับ หน้าปัดนะ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สะอาดสะอ้าน มาดูคอนโซลด้านหน้านะ ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีคราบกาวเลย สวยๆแบบนี้นะครับนี่ แอร์แบ็กมีเจ็ดใบเลยนะ สำหรับคันนี้ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แอร์เป็นระบบ manual ปรับได้สี่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้งานได้ปกติ ช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆนะครับ เกียร์ ซี วี ที สวยๆ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ตบมาฝั่งขวานะ ขึ้น ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยสะดวกสบายนะครับ สำหรับเกียร์ธรรมดา ที่วางแก้วมีให้สองใบนะครับ ที่เก็บของไม่ชำรุดไม่แตกหักนะครับ อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ ออกโดยบริษัทเลยนะครับ ผมขายราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน Altis หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี ปี หนึ่งแปด นะครับ สามแปดเก้า เครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะครับ สำหรับคันนี้ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่น เบาะเต็มใบเลย ฟองน้ำไม่มียุบนะครับ นี่ สวยทุกจุดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ หากก่อนส่งมอบนะ เราก็จะมีบริการทำสปาให้อีกรอบนะครับ ทำสปาภายในให้ขัดสีให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แผงประตูด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะครับ ที่เก็บเอกสารสัมภาระนะ มีให้สองฝั่งเลยนะครับ กระเป๋าจิงโจ้นะ เก็บเอกสารสัมภาระต่างๆได้ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้สองช่องนะครับ ตรงคอนโซลกลางด้านหลังนะครับ มาดูเบาะด้านหลังนะครับ นี่ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะครับ เบาะเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะ ตัว E นะครับ เบาะผ้าสีเบจนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยในส่วนของเบาะนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ รองรับได้สูงสุดถึง อี แปดห้า นะครับ แล้วก็ยังมีก๊าซ ซี เอ็น จี อีกด้วยนะครับ ที่สามารถเติมได้นะ สลับกันใช้ได้นะครับ มาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ รางหัวฉีดต่างๆนะครับ นี่ ฝาวาล์วนะครับ ไม่เคยเปิดนะ นี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ เครื่องแห้งๆ นิ่งๆ เสียงเพราะๆนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับ ในส่วนของ Altis นะครับ มาร์คสีแต้มสีนะ ตรงๆเลยนะครับ นี่ เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับ นี่ พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะ หากใช้ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสวยสมบูรณ์เลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆเนี่ยเนียบอยู่แล้วนะครับ มาดูโครงสร้างกันเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับนี่ หากรถเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะ ตัวนี้ต้องขยับเป็นตัวแรกเลยนะครับ คานด้านหน้านะนี่หัวน็อตคานหม้อน้ำนะยังไม่ได้ขยับไม่มีการแกะการไขเลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยครบทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับรูกลมๆก็ยังกลมๆไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะครับ ปั๊ม R ปั๊ม L นะทั้งสองฝั่งต้องมีนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ น็อตแก้มหน้าด้านซ้ายไม่มีขยับเลยนะครับ มาร์คสีนี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ครบทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงตรงฐานหรือว่าด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยอาจจะมีการขยับเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากนะรถ ห้า ปีนะครับ ปี หนึ่งแปด นะ อาจจะมีถอดเก็บรอยสะเก็ดหินเท่านั้นเองนะครับ แต่เป็นฝาแท้ฝาเดิมนะ สติกเกอร์กันรอยนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาท สติกเกอร์มอกน้ำยาแอร์ข้อควรระวังนะ เดิมๆนะครับ หากเป็นสติกเกอร์ที่เปลี่ยนมานะ มันหาซื้อไม่ได้นะครับ ข้างนอกนะ อันนี้มาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ มันทนความร้อนได้ดีนะครับ นี่ รูกลมๆนะครับ ก็ยังกลมๆ ไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปนะ เล็บจิกเข้านะครับ ในส่วนของงานซีลตัวนี้ซีลแท้ซีลเดิมแน่นอนนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมที่จะสำคัญมากๆเลยตรงนี้นะครับ ตาปั๊ม โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับ โครงสร้างต่างๆนะ สวยมากนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีสวยเสมอกันทั้งห้องเครื่องเลยนะครับ เม็ดอาร์คหัวน็อตไม่มีขยับเลย เบ้าโช้คซุ้มล้อนะ ดูได้เลยคุณผู้ชม พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะ ไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะตาปั๊มลึกๆนะครับ คานต่างๆด้านหน้านะ ด้านล่างนี่ คานเนี่ยห้องเครื่องนะครับ สีสวยเสมอเลยนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับสำหรับคันนี้ หากท่านใดสนใจนะ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี หนึ่งแปด คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ